สวัสดีค่ะทุกคนมานะคะวันนี้จะมารีวิวให้ฟังวันนี้เนื่องจากเรา renovate ออฟฟิศกันใหม่แล้วก็นี่ค่ะเราซื้อโต๊ะมาจาก IKEA ครั้งแรกในชีวิตที่เราจะมาประกอบโต๊ะกันนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยว่ามันทำยังไงบ้าง อุปกรณ์พร้อมนะคะไขควงกรรไกรแล้วก็คัตเตอร์นะคะมาเริ่มกันเลยค่ะ ใช้ยังไงเดี๋ยวนะคะ มันแกะง่ายนะคะทุกคนแต่ว่าอาจจะแกะไม่เป็น มันก็เลยดูยาก นิดนึง นี่นะคะเราก็จะได้อันนี้มานะคะก็น่าจะเป็นหน้าโต๊ะของเรานะคะอันนี้อ่ะวางไว้ก่อนหนึ่งอัน แล้วก็อันนี้ นะคะ อันนี้จะเป็นขา ขาสี่อันของโต๊ะเราเดี๋ยวเรามาแกะก่อนคัตเตอร์ไปไหน นี่นะคะอันนี้คือในส่วนของขา นะคะขาโต๊ะของเรา แล้วก็ ในถุงนี้นะคะถุงนี้ ถุงนี้จะเป็นเพลท นะคะแล้วก็ น็อตห้าตัวมาค่ะทุกคนค่ะเราจะมาเริ่มประกอบกันแล้วแล้วก็ เราเจอคู่มือค่ะ คู่มือ คู่มือของการประกอบโต๊ะนี้นะคะแต่ว่า เราจะไม่ดูค่ะ เพราะว่าเราเก่ง
ว่าเราเก่ง
โยนทิ้งไป มาค่ะ รูห้ารูตรงนี้นะคะเดี๋ยว เราก็ทำให้มันตรง กับ รูของตรงโต๊ะนี้นะคะน็อตห้าตัว เนาะพอดีเป๊ะ ช่างที่ดีคือการใส่น็อตครบทุกตัวนะคะทุกคน ก็ ไข สำหรับผู้ชายน่าจะง่ายนะคะแต่สำหรับผู้หญิงอึบ ก็จะต้องใช้แรงนิดนึงอึ เมื่อยค่ะ เหนื่อยค่ะ ทุกคน ประกอบเองก็ดีนะคะแต่ถ้า มีแฟนมีพ่อมีแม่พี่น้อง ใช้ใช้ดีกว่า นะคะอย่าทำเองเหนื่อยค่ะเมื่อยด้วย มาค่ะเสร็จแล้วค่ะหนึ่งอันหน้าตามันก็จะออกมาประมาณนี้หลังจากที่เราเหนื่อยมากกับการทำหนึ่งอัน เชิญทีมงานค่ะ ไขให้หน่อยค่ะ ค่ะหลังจากที่เรานะคะใส่เพจเรียบร้อยแล้วนะคะหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ แนะนำนะคะใครที่มีสว่านใช้สว่านดีกว่าเพราะว่ายากมาก ยากมากๆนะคะหลังจากนั้นนะคะ นี่ ตัวขาขาของเราขาโต๊ะของเรานะคะ ข้างในมันจะมีเหมือนเป็นน็อตอย่างนี้นะคะซึ่งมันจะพอดีกับรูตรงนี้เลยนะคะวิธีวิธีทำคือง่ายมากๆใส่ลงไปให้ตรงรูตรงนี้แล้วก็หมุนหมุนนะคะหมุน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  ให้แน่น แค่นี้ แข็งแรงมากๆนะคะ สี่ด้านทำให้ครบ อันนี้ทำเองได้ ง่ายมากๆ ทาดาเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนโต๊ะสไตล์มินิมอลของเรานะคะผู้หญิงตัวเล็กๆนะคะประกอบได้แต่ว่าอย่างที่บอกต้องมีสว่านมันใช้แรงแล้วมันเหนื่อยมากนะคะ ขนาดโต๊ะเนี่ยเหมาะมากๆนะคะใครที่อยู่คอนโดหรือว่าต้องการสไตล์แบบเล็กๆ minimal minimal อันนี้คือเหมาะมากๆคลิปหน้านะคะเราจะมารีวิวอะไรกันนะคะอย่าลืมติดตามได้ที่เพจมาจะรีวิวให้ฟังนะคะบ๊ายบายค่ะ